นี่คือ เอ็น เอส เอ็กซ์ สองลำนะครับ รถพี่เฮงนะครับ เอาป่าแมน สวัสดีครับ ผม ThamesSpot นะครับ และวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับคาเฟ่นะครับ Six Zero นะครับ แต่ว่าเป็นคาเฟ่ที่มีรถเยอะที่สุดนะครับ ในประวัติการเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังตรงนู้นยังมีอีก อ่ะ เดี๋ยวพาชมคร่าวๆอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเยอะอะ เยอะอีกแล้วนะครับ เยอะมากจริงๆ บางส่วนก็กลับไปแล้วด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายเท่าที่มีกันให้ดูนะครับ มาขอเริ่มที่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ เป็นฝั่งที่บอกเลยว่า introvert นะ เพราะว่าคนไม่ได้ตึมเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็น Porsche นะครับ อ่ะ ต้องคร่าวๆจริงๆอีกแล้วนะ เพราะว่ารถเยอะอีกแล้วอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ สำหรับคาเฟ่นะ อันนี้ก็เป็น Carrera S นะครับ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็มี Porsche นะครับ เหมือนกันนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซน Porsche นะครับ อีกฝั่งตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นโซนแบบ อ่า รถซิ่งรถแต่งนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะ มีหลายอย่างเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็พาชมนะครับ เป็น Carrera โฟร์ เอส นะครับ น่าจะเพิ่งมานะ นี่ไง เห็นไหม บางส่วนก็ทยอยไปบ้างแล้วนะ ก็มี มีอะไรนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น Porsche จี ที โฟร์ อาร์ เอส นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ให้ดู Porsche จี ที โฟร์ ธรรมดาไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Porsche จี ที โฟร์ อาร์ เอส นะครับ ก็จะมีความแบบ ความแบบสปอร์ตขึ้นนะครับ ก็พร้อมลงหนาม พร้อมลงหนาม นี่ มีคีบระบาย Pressure อะไรเนี่ย จี ที โฟร์ อาร์ เอส ชัดเจนนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับ ใส่รีเทนเนอร์นะครับ เพิ่งใส่รีเทนเนอร์นะ นี่สำหรับ จี ที โฟร์ อาร์ เอส นะครับ สวยมากๆ แล้วก็มีทางด้านของ เก้าหนึ่งหนึ่ง Dakar นะครับ ก็เป็น Dakar ตัวใหม่นะครับ ก็พร้อมออฟโรดเต็มที่เลยนะ นี่ ล้อนะครับ ก็เป็นล้อออฟโรดเลย ก็พร้อมลุย แล้วก็มีความสูงมากกว่า Porsche ธรรมดานะ นี่ ก็พร้อมไปทุกที่นะครับ สำหรับ Porsche Dakar นะ ก็สวยนะ ผมบอก ผมคิดว่า มันจะสูงกว่านี้นะครับ แต่ความจริงมันก็ มันก็ไม่สูงมากมายนะครับ ก็ น่าใช้นะครับ น่าใช้นี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ดาก้านะครับ นี่ไง อุ้ย สวย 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 ไม่ได้สูงมาก จะเห็นว่าหลังคาความสูงไม่ได้ต่างจาก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera ธรรมดา หรือว่าถ้าเทียบกับ จี ที โฟร์ อาร์ เอส นะครับ ก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูทางด้าน อ่ะ อันนี้ก็เป็น G จี อาร์ แปดหก นะครับ จี อาร์ แปดหก ทำ ทำออฟโรดเหมือนกันนะ ก็ทรงสูงนะครับ เนี่ย โอ้ ก็สูงขึ้นมานะครับ แล้วก็แก้มยางหนานะ ผมก็บอกเลยว่า น่าจะนุ่มนั่งสบายแล้วก็ไปได้ทุกที่นะครับ นี่มีเขาเรียกว่าบังโคลนด้วย บังโคลนหลังสีแดงนะครับ นี่ อ่ะ คลิปนี้ก็คงยาวๆไปนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นรถที่อู่นะครับ สำหรับ จี อาร์ แปดหก สีน้ำเงินนะครับ ก็ล้อแต่งมานี่ก็คือความสูงแบบน่าจะมีการโหลดมันแล้วนิดนึงนะครับ โอ้ ซูเปอร์นะครับ ผมกลับไปอีกแล้วนะ ก็อย่างที่บอกครับ เท่าที่มีนะ เท่าที่มี อ่ะ สำหรับ จี อาร์ แปดหก อันนี้ก็ไม่ได้ตะโกนมากนะครับ อ่ะ แล้วก็มี Porsche นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้อีกตัวนะ ก็นี่ความพิเศษของมันก็คือตานะครับ จะเห็นว่าตามันค่อนข้างเฟี้ยวกว่า Porsche รุ่นอื่นๆนะ อ่ะ แล้วก็มีล้อ นี่ คลิปที่แล้วผมอ่านผิดนะครับ ผมอ่านเป็น อาร์ เอ เอฟ เพราะว่าแบบไม่ได้เซียน Porsche ด้วย แล้วก็เห็นผ่านๆอ่านเร็วๆนะครับ ก็กลายเป็น อาร์ เอ เอฟ เฉยเลย แต่ความจริงนะครับ มันคือ อาร์ ยู เอฟ นะครับ หรือว่า รัฟ นะ อ่ะ คราวนี้ก็แก้ไขนะครับ เบาะ Recaro นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนหลังด้วยนะ นี่นะครับ สำหรับ Porsche Carrera นะ นี่ นี่ Skyline อะ เสียงอย่างลั่น แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะหายากพอตัวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะ อ่ะ ประมาณนี้เลย เจ็ดหนึ่งแปด Cayman ชัดเจนนะครับ แล้วก็มี จี ที สาม R เอ้ย ไม่ใช่ อาร์ เอส จี ที สาม ธรรมดานะ ก็สเปคนี้สวยนะ ผมชอบอยู่แล้วนะ อุ๊ย แต่รอบก่อนที่เราเจอนะครับ กรอบตรงไฟหน้านะครับ จะมีลายคาดสีน้ำเงินด้วย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีนะ แต่ว่าลายคาดที่ล้อมีนะครับ อ่ะ อู้ นี่นะครับสกายไลน์ ชัดเจนนะ นี่คือ จี ที สาม นะ จี ที สาม สวยมากนะครับ แล้วก็ตรงแบบ จี ที สาม จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็เครื่อง สี่จุดศูนย์ นะ ท่อ ท่อทำมานะครับ เป็นอาคาโปวิกนะ สวยๆเลย แล้วก็อันนี้นะครับ ชุดแต่ง Liberty Walk จะบอกได้ว่า โป่งข้างหลังกว้างมาก คันนี้ผมเคยเห็นแล้วนะครับ ที่อารีนะ เคยเห็นส่วนตัวแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อื้อหือ ติดพื้นเลย ดูดิ ครับ ถุงลมนะ น่าจะเป็นถุงลมนะครับ นี่ โป่งหลัง ถ้าได้เห็นของจริง ใหญ่ออกมาเยอะมากนะครับ นี่ โหเตี้ยแบบ เตี้ยแบบ เตี้ยแบบโคตรเตี้ยเลยนะ อ่ะ โห ดูข้างหลังดิ ดูข้างหลังดิ จะเห็นว่ามันมีความวายนะครับ ออกมา จากตัวรถนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ อ่ะ พาดูข้างในนิดหน่อยนะครับ ครับเบาะ เป็นลายแบบ ตารางตารางนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยนะ เป็นอาคันทาร่ารอบคันเลยนะครับ แล้วก็มีแบบ ข้างในประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ หน้าตาคาเฟ่ของเรานะครับ Six Zero นะครับ Garage and Roaster นะ อ่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ อย่างที่บอกว่าจะเป็นโซน อ่ะ รถแต่งรถซิ่งนะครับ อ้าว เอ็ม ทู ไปแล้วนะ ตอนแรกที่ผมเดินมานะครับ มี เอ็ม ทู ด้วยนะ ตอนนี้ก็ ไปแล้วนะ แต่ว่า โอ้โห Huracan เอส ที โอ มานะ เดี๋ยวพาไปดูไปชมกันดีกว่าครับ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งนี้ดีกว่าครับ ก็อันนี้ก็น่าจะ เป็นถุงลมนะครับ กดโหลดต่ำสุดนะ เพราะว่าติดดินนะครับ ไม่มีช่องแล้วนะครับ แต่ว่าความโหดนะ ดูนี่คือ Mercedes-Benz ที่ผมบอกเลยว่า โอ้โห ผมไม่อยากจะคิดถึงตอนสตาร์ทนะ อุ้ย เอ็น เอส เอ็กซ์ มาอีกคันนะ เอ็น เอส เอ็กซ์ แดงนะครับ ตรงนี้มี เอ็น เอส เอ็กซ์ หนึ่งคันแล้วนะ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งคันนะ บอกเลยว่า สุดยอดอ่ะ ขอถ่ายนิดนึงนะ เพราะอาจจะเขาอาจจะวนไปจอดด้านหลังนะครับ ซึ่งก็ไม่ไหวแล้วนะ ฝั่งนี้ยังเหลืออีกแบบมหาศาลมโหฬารเลยนะ โอ้โห อันนี้ โหดอะ เห็นแล้วแบบ โอ้โห แบบ สุดคำบรรยายนะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นโซนแบบ รถแต่งนะครับ แล้วก็มีนี่ โอ้โห ดูดิ โคตรเต็มลำนะ โคตรเต็มลำนะ แล้วก็มี Huracan นะครับ เอส ที โอ อุ้ย มาแล้วนะครับสำหรับ เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็น่าจะได้ช่องจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เตี้ยมาก แล้วก็ล้อสไตล์ modern นะ อ่ะเดี๋ยวมาดู Huracan เอส ที โอ ดีกว่า ซึ่ง เอส ที โอ สเปคนี้นะครับ เป็นท่อนะครับ Akrapovic นะ ซึ่งผมก็เคยได้ถ่ายนะครับ ในคลิป Reneso ไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้นะครับ มาเจอแบบ ของจริงจะๆเลยนะครับสำหรับ Huracan เอส ที โอ ที่มีคนซื้อมาใช้จริงนะครับสำหรับ Reneso Motor นะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวพาชมนะครับ พาชม เอส ที โอ ก็คือตัวโหดอยู่แล้วนะ จะเห็นว่ามีครีบนะครับ ระบาย โอ้โห แล้วตรงนี้ดู เป็นรูเลยนะ อ่าแล้ว เอ็น เอส เอ็กซ์ นะ มา เดี๋ยว Start เอ็น เอส เอ็กซ์ โชว์กันให้ดูเลย นี่ เสียงไม่ได้ตะโกนมากนะครับ นี่คือ เอ็น เอส เอ็กซ์ สองลำนะครับ โอ้โห หาชมได้ที่ไหน เอ็น เอส เอ็กซ์ สองลำนะครับ ชัดเจนนะ แต่ผมถ่ายให้ดู อ่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ชดเชยกับคลิปที่แล้วนะครับ ที่ถ่ายกันคร่าวๆนะ อันนี้ก็ เห็นกันชัดเจนเลยนะ ก็มี Civic นะครับ Type R นะ ชุดแต่งดูแต่ไกลก็รู้แล้วนะครับว่าเป็น Civic Type R นะ สวยนะครับ สวย สวยเลยสำหรับ Civic Type R นะ อ่ะวันนี้ก็มีรถค่อนข้าง หลากหลายนะครับ หลากหลายจริงๆนะ นี่ สวยนะครับ Civic Type R อ่ะเดี๋ยวซูมเอากันสักนิดหนึ่งนะ นี่นะครับสำหรับ เจ้า Civic Type R นะ ก็จอดเอียงๆอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ โอ้โห แต่ เอส ที โอ แบบ บึกบึนจริงๆ อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะ ก็เป็นสไตล์รถแต่งรถซิ่งนะครับ มีหมดนะ เอ้ย จี อาร์ จี อาร์ Yaris จี อาร์ Yaris ไอ้แต่งแบบ ความจริงมันก็มีความออฟโรดอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ ความออฟโรดเพิ่มขึ้นไปอีกนะ โอ้ จี ที อาร์ จี ที อาร์ นะครับ มาเพิ่มแล้วดู นี่นะครับ จี ที อาร์ อื้อหือ นี่ โอ้โหดูเสียง จี ที อาร์ นะครับ เอ้า ผมเห็นพี่รถพี่พี่เต้นแล้วรถพี่เต้นเข้าไปข้างในแล้ว อ่ะ พาชมตรงนี้ต่อสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ยี่ห้ออะไรต้องดูตามยี่ห้อนะครับ โตโยต้าใช่ไหม ถ้าโตโยต้าก็เป็น น่าจะเป็น เอฟ ที แปดหก ใช่ไหม ถ้าผม ไม่ผิดพลาดนะครับ มันก็ มันคือ โตโยต้านะครับ แปดหก นะครับ นะ ก็มี ซูบารุนะครับ มี Audi ที ที Scirocco นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้อ่ะ ยังเหลือข้างในอีกมหาศาลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปถ่ายต่อก่อนนะ ฝั่งนี้นะครับ ก็มีเติมเข้ามาเรื่อยๆนะ โอ้โห อาร์ ดับเบิลยู บี โป่งอย่างใหญ่นะครับ แล้วก็มีทางด้านของ Porsche จี ที สาม นะครับ ซึ่ง นะ รอบก่อนนะครับ เป็น ตอนมันอยู่นิ่งๆนะครับ รอบนี้ ขยับแล้วนะ จี ที สาม อันนี้ผมได้ ถ่ายโชว์ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วนี่ก็คือภายในนะ อื้อหือ ชัดสวยชัดเจนนะครับ นี่ อ่า อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็คือ มีมาเติมเพิ่มนะครับ ตอนแรกผมได้ทำคลิปจบเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เดินเล่นไปมานิดหน่อยนะ แต่ว่า จู่ๆก็มีรถมาเติมเพิ่มแบบหลักสิบคันเลยนะครับ ก็ คงต้องมา รีเทคใหม่ให้ดูนะครับว่า มีอะไรมาบ้าง ซึ่งก็ขอบอกเลยว่า ต้องคร่าวๆแบบจริงๆนั่นแหละ เพราะเติมเพิ่ม เป็นสิบคันเลยนะ ก็คือ สามสี่ นะครับ สามสอง แบบโอ้ย อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น จี อาร์ แปดหก Civic Type R โอ้ย บลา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 ดู มันเยอะจนแบบ โอ้โห ผมถ้าแน่น่าจะเจาะลึกไม่ได้เลยสักคันนะ ก็โอ้โห เก้า เอฟ เอฟ G Turbo R นะ ผมเคยเห็นคลิป เก้า เอฟ เอฟ เกียร์แมนนวลของฝรั่งที่มันแบบ โอ้ โคตรแรงระเบิดเลยนะ ผมไม่รู้ว่าคันนี้มันแรงระเบิดแบบนั้นหรือเปล่านะ แล้วตอนนี้คือร้อนร้อนมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ดูรถ ดูดิ โอ้โห วันนี้มันอะไรกันเนี่ย วันนี้มันอะไรกัน สามสี่ สามสี่ นี้ผมว่าแบบมันดูเต็มกว่า สามสี่ ตัวอื่นนะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันไปแต่งอะไรมานะครับ แต่ว่าเต็มมากนะ ดู ข้างเต็มนะ อ่ะ แล้วก็ สามสอง ก็มี สามสอง เต็มไปหมดเลยนะ ไอ้พวกนี้บางคันนะครับ ผมก็เคยได้ถ่ายให้ดูใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปแล้วนะ อี พี แรกๆผมมีไปหมดแล้วนะสำหรับพวกนี้นะ อันนี้ก็เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ Carrera S นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาดู ข้างหน้าสักหน่อยนะ ข้างหน้าสักหน่อย อืม นี่ครับ เอ๊ะเราก็ได้ ให้ดูไปแล้วนะอ่ะ แล้วตรงนี้นะครับก็ มีหมดนะครับมีทุกอย่างนะครับ อ่าอันนี้ถ่ายไปให้ดูแล้วนะ ก็มาเติมเพิ่มกันแบบโอ้โหแบบ เยอะมากอ่ะ นี่ครับรถธรรมดาก็มีนะครับ Toyota Yaris Honda City อะไรอย่างเงี้ยครับมีหมดนะสำหรับวันนี้ขอขอบอกเลยว่า ขอบอกเลยว่าเป็นร้านคาเฟ่นะครับที่รถ เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่ผม ที่ผมเคยเห็นมานะอ่ะ ใครเคยเจอเยอะกว่านี้นะลองคอมเมนต์มานะครับมีงานไหนแนะนำนะครับบอกผมนะครับบอกได้นะ อ่ะ อันนี้มาดูข้างหน้านะครับให้ดูข้างหน้านิดนึงนะ ชัดๆนะครับ นี่ เก้า เอฟ เอฟ ตาเหลืองอะครับ นี่ โลโก้เทาๆนะแล้วก็ สามสี่นะครับสามสี่นี้ดูดูเต็มดูแน่นไปหมดเลยนะ อ่าแล้วก็ สามสองนะครับ นี่ สามสองอีกนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ เติมแบบ non-stop อีกแล้วนะครับเจอรถคนดังนะครับรถคนดัง อุ้ยเสียงลั่น รถพี่เฮงนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะคร่าวๆแล้วครับคร่าวๆ โอ้โหสามสี่มาเพิ่มอีกแล้ว นี่ครับแจ๊สมาหมดนะ อ๋อ มาหมดนะครับนี่ หูหล่อมาก เอาป่าแมน เอส แอล สี่สาม นี่ครับสามสี่นะครับมาเพิ่มนะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับโอ้โห อันนี้มันอะไรอ่ะ มันอะไรกันอ่ะ มันอะไรกันนะเนี่ยเอ้าโอ้โหรถ เซเลบหมดเลยนะ อ่าแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะก็เดี๋ยวมา ปิดท้ายสักหน่อยนะสำหรับ อาร์ สามห้า นะครับที่บอกเลยว่า น่าจะ แรงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับก็ อ่ะพาชมครับ นี่ แล้วก็มี แล้วก็มีมาเติมเมื่อกี้นะครับ สองเก้าหก นะครับ น่าจะเป็น จี ที บี ไหม น่าจะไม่ได้เปิดประทุนได้นะครับ แล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera T นะ ตรงนี้ก็มีทางด้านของ Nissan จี ที อาร์ นะครับ อาร์ สามสิบห้า นะครับ อันนี้ก็สวยนะ อ่ะ ตรงนี้ก็ถ่ายไปให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็มี เอ็ม ทู นะครับ ก็วันนี้ เอ็ม ทู แวะเวียนมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มี จี อาร์ Supra นะครับ แล้วก็ปิดท้ายจบนะครับด้วย สองเก้าหก นะครับ จี ที บี ตรงนี้เลยนะ อ่ะ จี ที บี หรือเปล่า ผมสับสนกับตัวเปิดประทุนนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่นะครับ และนี่ก็คือ โอ้โห แค่ส่วนหนึ่ง ต้องพูดว่าแค่ส่วนหนึ่งของคาเฟ่วันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่ามีแวะเวียนนะครับ เข้าแล้วก็ออกนะครับ เรื่อยๆตลอดนะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ข้อมูลตรงไหนนะครับ มีผิดพลาดนะครับ สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างสุภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ